โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับผมเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมมีจุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งข้างหลังเนาะ ก็วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวไฟฉายฮาโลวีนเนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวเอ่อกล่องพยาบาลฮาโลวีนไปเนาะก็วันนี้ จะมารีวิวไฟฉาย ฮาโลวีนนะครับผมเนาะเออ ก็ไฟฉายฮาโลวีนนะครับผม กดค้างที่รูปไฟฉายจะสามารถดูรายละเอียดได้นะครับผม ไฟฉายติดฝาเลนส์พิเศษที่ทำให้ลำแสงเป็นสีส้มและมีผีน้อยในลำแสงใช้งานได้ แปด วินาที ถามว่าแตกต่างกับไฟฉายธรรมดาไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้อ่าน ไฟฉายมาตรฐานใช้สองเส้นทางกลางความมืดใช้งานได้ แปด วิเท่ากันนะครับผม ก็มันน่าจะต่างกันตรงมีผีน้อยในลำแสง ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะ ก็ add-on ที่ผมเอาไปน่าจะเป็น ถ่าน อันนี้แล้วก็หลอดแดงไปเลย โอเคเดี๋ยวผมเอา offering ไปด้วยนะครับผมสำหรับ เออวันนี้ก็เอา offering แม็กมิลันไปแล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกตอนหมุนอีกแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเรายังไม่ต้องรีบส่องเนาะเก็บไว้ก่อนไฟฉายนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราปั่นไฟกันก่อนเนาะตอนนี้ ถ้าฆาตกรไม่มาทางนี้นี่เครื่องนี้ฟรีไปหนึ่งเครื่องเลยแล้วเนี่ย ดูดิปั่นกันสามคนปะ สามคนเกือบเสร็จอ่าฆาตกรมาถูกเครื่องนะครับผมโชคดีไป โอนี้ เราเนียนไว้ก่อน เรามาเล่นกันแถวนี้ด้วยนะโดนเล่าทีนึง เฮ้ย มีคนถอนเสาด้วย แล้วมาเล่นกันแถวนี้เนี่ยนะแถวนี้ไม่มีไม้แล้วไม่ใช่หรอ เอ้าโดนดึงหลังฟรีคนนึงอะไรวะน่ะ ผมไปที่อื่นดีกว่า ไม่ปัดละเครื่องนี้ แย่ละแบบเนี้ย เดี๋ยวมันอันติแน่ผมพูดเลย โอ้โหมันกลับมาว่ะ มีคนมาช่วย เอา แย่ละ ผมจะไปช่วยเองเพราะผมมี Borrowed Time ไง ผมส่องไม่ทันว่ะ ไม่ได้เลยว่ะ เพื่อนโดนฟรีเลย โอ้โหมันอยู่แถวนี้เลยว่ะ ใส่แคมป์เหรอวะ โอ้โหเรียบร้อยชัดเจน ช่วยยากมาก ช็อตนี้แล้วผมวิ่งไปช่วยไม่ได้ รอก่อนเพื่อน โอ้โหมันแคมป์อย่างนี้เลยเหรอ อาเทรดให้ ส่องไปเป็นสีส้มนะครับผม โอ้ยวิ่งติดไฟเป็นสีส้มนะเมื่อกี้น่าจะเห็นกันนะ อันติละ เพื่อนรอดละ เครื่องนี้เขากระทืบไปนะฆาตกร ตานี้ไม่น่ารอดผมพูดเลย ฆาตกรแคมป์ด้วยนะเล่นยากเลย แคมป์แบบแคมป์เลยอ่ะไม่โซนอ่ะ ส่องอีกทีนึง ให้มันมาเล่นกับผมก่อน สายเฝ้าเหรอ ใครไปสอนเล่นวะ อืม ไอ้นี่ตายละ ไอคนที่สองจริงไม่ควรไปอยู่แถวนี้นะพอผมวิ่งมาเขาน่าจะวิ่งฉีกไปที่อื่นนะ เขาตายฟรีเลย แย่จัง โอ้ยเด้งเฉยเน็ตผม เราปั่นไฟไปก่อนนะตานี้ไม่น่ารอดนะครับผมยังไงก็ไม่รอดนะผมพูดเลย ฆาตกรแคมป์อีกแขวนใครคือคนนั้นไม่ได้ออกอ่ะไม่ไม่รอดอ่ะ ถ้าไม่เทรดแบบผมนะเราต้องมี Borrowed Time ด้วยนะมันมันเฝ้าแล้วก็มันก็ซ้ำตัวเดิมด้วยอ่ะ เกมก็จะไม่สนุกนะคนที่โดนแขวนก็จะอาจจะหัวร้อนแล้วก็ไม่สนุกอาจจะเบื่อเกมนี้เลยก็ได้เพราะว่าเจอแบบนี้นะ ถามว่าเล่นเฝ้ามันผิดกฎไหมมันก็ไม่ผิดครับแต่ว่ามันทำให้เกมไม่สนุกเนาะ ก็อยากให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆหรือว่าอยากให้คนเลิกเล่นกันก็อยู่ที่คนเล่นละว่าจะคิดยังไงนะ สำหรับผมผมไม่เล่นเฝ้านะไม่ชอบด้วย คือมันดูเป็นการเล่นโง่ๆครับผมนะแบบ ตีล้มปุ๊บยืนเฝ้าไม่ไล่คนอื่นต่อเพื่ออะไรวะผมก็ไม่เข้าใจนะสายเฝ้านะ ให้เพื่อนเล่นไปแล้วกันนะผมปั่นไฟ เพื่อนคนนี้จุกได้อยู่ เราก็ปั่นไฟให้แล้วกัน ถ้าล้มเดี๋ยวผมก็ไปช่วยเอาเพราะว่าผมมีบอลไทม์น่าจะปลอดภัยสุด ตายไปคนหนึ่งฟรีๆนะ เฮ้ยเพื่อนเรามาอีกแล้วว่ะ เราปั่นรอเพื่อนไปก่อนมันจุกได้อยู่น่าจะไปเล่นแมทเอ่อแมทอะไรของผม น่าจะไปเล่นแมทเทพนะไอ คนสุดท้ายแมทเทพกับแมทข้างหลังแมท แอล ที เปล่าไม่รู้ มีบ้านเล็กอีกนะ น่าจะเล่นเป็นนะคนที่สี่นะคนสุดท้าย ในระหว่างที่เขาเอ่อจุกอยู่ เราก็อย่าไปวิ่งขวางเขาอะไรนะก็เรารีบปั่นไฟนะครับผม โอ้นี้อันติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ โอเคเครื่องนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นในบ้านกันต่อนะครับผม เออเพื่อนมันตามมากับผมเลย เอ้ยมาทางนี้เหรอ มาทางไหนไม่รู้อะ เฮ้ย มาแถวนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นละโอ้โห ไอ้คอเดต แถวนี้ไม้เล่นไปยังหมดเลย แถวนี้ไม้เล่นไปยังวะเนี่ยโอเคยังไม่เล่นยังไม่เล่น สวยสวย ใส่สีส้มมาฮานา ฮานา ให้มันมาไล่ผมก่อน สายเฝ้าเหรอมาดิ จะเก่งสักข้างไหนกันสายเฝ้าเนี่ย ตีลมไม่ได้แต้มนะไอ้น้อง เอ้าของหายบั๊กอีกเน็ตผม ตีลมมันไม่ได้แต้มนะ จะเล่นตรงไหนต่อดีเนี่ยไม้ตรงนี้เพื่อเราเล่นไปแล้วด้วย วิ่งมาผิดฝั่งซะได้ ไม่อยากลากเข้าไปให้เพื่อนปั่นไปก่อน โอเคโดนไปทีนึง ย่อทักทายสักหนึ่งที เล่นสายเฝ้าแล้วเก่งกันจังเลย เก่งจังเลยฝีมือดี ดีมากเลยนะครับผมนะ
Nope.
มาดิ เฝ้าเก่งไหมเหรอมา อะไรอะไรจะตีบลูทูธเหรอ อะไร อะไรอะไรเล่นอะไร เล่นอะไรน้อง อะไรออกเกมเปล่า อะไรอะไรตีอะไรตีอะไร ตีอะไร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  อย่าให้เปิดโหมด toxic แค่นั้นแหละ มาดิ ได้ข่าวว่าเล่นเก่ง
Derp.
มากมั้ง ได้ข่าวว่าเล่นเก่ง อ่ะ อะไร เขานึกว่าจะแน่ แต่ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยประตูอยู่ไหนวะ <laughs> ผมว่าผมหาประตูไม่เจอแน่ เออนะ ไม่มีโนวัน เก็บตายยากไว้ใช้ก่อน อ่ะไม่เอาผมเหรอ ประตูอยู่ฝั่งไหนนะ น่าจะอยู่ฝั่งอ่าเจอประตูแล้วครับผม เดี๋ยวเราเปิดเก้าเก้าไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อเราล้มตรงนู้นพอดีเลย มันอาจจะมาตรงนี้นะผมพูดเลย เปิดประตูนะครับผมเน้นย้ำไว้เสมอว่าเปิดเก้าสิบเก้าไว้ก่อนนะ อย่ารีบเปิดแล้วออกนะไม่ดีนะครับผมเราช่วยฆาตกรนะแบบนั้นอ่ะ เนี่ยเปิดแบบผมไว้ แค่มาแตะทีเดียว มีคนวิ่งไปช่วยแล้วโอ้นี้ เอ้าใครเปิด ใครเปิดวะน่ะ ผมไปแทงให้ไปบอดี้บ็อกไปไปไป ไปเร็ว มาเร็วเพื่อน เล่นโง่ๆก็ต้องแพ้แบบโง่ๆอะครับแค่นั้นแหละ หกสิบใส่เลย จี จี ดับเบิลยู พี แล้วกันเพื่อนเล่นดีแล้วนะครับผม เพื่อนสามคนเล่นดีทุกคนเลยนะปั่นไฟเป็นทีมนะเป็นงานเลยสามคนนะครับผมเนาะ จี จี แล้วกัน ดับเบิลยู พี ไว้เจอกันอีกนะปาร์ตี้นี้ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะเล่นดีมากเลยทุกคนนะครับผมเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน โอเคครับผมเป็นไงกันบ้าง ชอบกันมาหรือเปล่าถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ก็มารีวิวไฟฉาย อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมไฟฉายที่ limited มากๆหาซื้อได้ตามร้านค้าเลือดณตอนนี้เฉพาะอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม